นายพลดูเลยสวัสดีครับ พบกับนายพลดูเลยอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็มี ความน่าสนใจความน่ารักของหนูน้อย ท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ช่วง หน้าฝน ขณะนี้นะครับ มีน้ำท่วม แถวเอเชียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับ หนักเหมือนกันลาว เวียดนามเขมรโดนน้ำท่วมนะครับ มีเด็กหญิง นะครับ เด็กน้อยอีกคนหนึ่งนะครับ เอาเงินไปบริจาคให้กับ ศูนย์รับบริจาคน้ำท่วมนะครับ เด็กหญิงน้ำตาไหล ทุบกระปุกบริจาคช่วยน้ำท่วม แต่โดนปฏิเสธ รู้เหตุผล กลายเป็นประทับใจนะครับ เพราะอะไรเขาถึงปฏิเสธนะครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะ รับชมรับฟังฝากกดติดตาม ให้นายพลดูเลยด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคน ทุก FC ด้วยครับผม โมเมนต์ซึ้งใจเด็กหญิง ถือเงิน ออมตัวเองมายื่นบริจาคช่วยน้ำท่วม แต่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องปฏิเสธ รู้เหตุผล และตอนจบน่าประทับใจนะครับผมเวียดนามนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เวียดนามนะครับ เวียดนามเป็นอีกประเทศ ที่เผชิญอุทกภัยอย่างหนักในปีนี้นะครับ ล่าสุด มีเหตุการณ์ที่หลายคนอดไม่ไหว ทนไม่ได้ที่จะรู้สึกสะเทือนใจ เมื่อมีเด็กหญิงถือเงินออมของตัวเองนะครับ มาบริจาคช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยนะครับ ตามรายงานพบว่า ในช่วงเช้าของวันที่ 14 เดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือ ผู้ได้รับความเสียหายจากพายุ นะครับ ที่มาพร้อมกัน 3 ลูกเลยนะ ที่เวียดนามนี่หนักนะครับผมเพราะเขาติดทะเลนะครับ พร้อมเปิดให้ประชาชนบริจาคสิ่งของจำเป็น เพื่อส่งมอบให้แก่ผู้ประสบภัย ทางภาคเหนือของประเทศเวียดนามนะครับจู่ๆนะครับ ได้เกิดภาพ น่าประทับใจนะครับ ฟานเทียนอัน เด็กหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถือเงินออมของตนเองครับจำนวน 200,000 ดอง ของเวียดนามนะครับ 200,000 ดองก็ประมาณ270 บาทนะครับมาบริจาค นะครับช่วยเหลือด้วยนะครับผม อย่างไรก็ตามเนื่องจากเจ้าหน้าที่เปิดรับบริจาคเฉพาะสิ่งของจำเป็นนะครับเท่านั้นนะครับไม่รับเงินนะครับ เด็ก น้อยคนนี้ก็อาจจะไม่รู้และเขาไม่รับเงินนะครับ จึงไม่สามารถรับเงินบริจาคก้อนนี้ เช่นกันได้นะครับผม ได้ยินดังเมื่อเด็กน้อยคนนี้ได้ยินนะครับก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักเลยนะครับด้วยความเสียใจ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก พาไปซื้อของที่ร้านขายของชำใกล้ๆนะครับพาเธอไปซื้อของเนาะเพื่อนำบริจาค โดย ครั้งนี้เด็กหญิงได้เลือกซื้อเป็นนม2กล่องใหญ่ๆทีเดียวนะครับคือนม2กล่อง เด็กหญิงยังได้เขียนข้อความจากใจ ด้วยว่านะครับนี่คือเงินค่าขนมที่หนูเก็บได้หนูหวังว่าจะช่วยส่งไปให้เพื่อนๆ ในพื้นที่น้ำท่วม หวังว่าจะเอาชนะความยากลำบาก และเข้มแข็งได้นะคะนะครับหนูน้อยก็พูดอย่างนี้นะครับในข้อความที่เขียนฝากไปกับ ของกล่องนมบริจาคนะครับในเวลาต่อมาแม่ของเด็กหญิงนะครับซึ่งก็ได้บริจาคช่วยเหลือผ่านทาง วอร์ดนะครับสหภาพสตรี ได้เปิดเผยว่าทุกวันนี้ทั้งครอบครัวติดตามข้อมูลเกี่ยวกับพายุและสถานการณ์น้ำท่วม ในจังหวัดภาคเหนือเมื่อเห็นความยากลำบากของทุกคน ลูกสาวบอกว่า เขารักเพื่อนๆในพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับหลังจากนั้นก็ขอไปบริจาคซึ่งเงินเหล่านี้นะครับคือเงินออมของลูกสาวเอง ทุกครั้งที่ผู้ใหญ่ให้เงินเธอก็จะเก็บออมและไม่กล้าซื้ออะไรเลยนะครับเก็บไว้เนาะนะครับครอบครัวมีความสุขมากเพราะลูกยังเด็กแต่รู้จักคิดเกี่ยวกับ ผู้อื่นอยู่แล้วนะครับ ลูกทำจากใจครอบครัวจึงให้การสนับสนุนอย่างมาก พวกเราหวังว่าการบริจาคเล็กๆน้อยๆจะช่วยชาวภาคเหนือเอาชนะความยากลำบาก ได้ ทางใดทางหนึ่งคุณแม่เขากล่าวนะครับคุณแม่ของเด็กหญิงนะครับก็น่ารักน่าเอ็นดูนะครับก็เป็น ข่าวคราวเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมไทยเราก็ท่วมหนักตอนนี้ทางภาคเหนือ ก็น่าจะลดแล้วนะครับเหลือแต่ทางรัฐบาลก็จะเยียวยานะครับก็ขอให้ทุกท่าน นะครับปลอดโรคปลอดภัยทุกพื้นที่นะครับตอนนี้ก็มาทาง อยุธยา นะครับ นนทบุรีนะครับก็ไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ท่วม นะครับผม ฟังแล้วท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์มาติชมพูดคุยเพิ่มเติมข้อมูลกับ Nai phon ดูเลยได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ